เป็นเป็นจุดเชื่อมต่อผัสสะก็คือมันกระทบกันแล้วเขาจึงเรียกว่าผัสสะ ผัสสะมันเขาจะเรียกว่าผัสสะมันต้องประกอบไปด้วยสามส่วน หนึ่งตาสองวิญญาณสาม รูป ถ้าถ้าถ้าเป็นผัสสะทางตานะ ต้องต้องประกอบไปด้วยสามส่วนถึงจะเรียกว่าผัสสะได้ ตา รูป วิญญาณ แล้วก็หูเสียง วิญญาณ จักษุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณอย่างเงี้ย แล้วก็มันมันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยเขาจึงเรียกว่าผัสสะ นะเขาเรียกว่าผัสสะพอผัสสะเกิดขึ้นแล้วถ้าไม่มีสติแน่นอนมันจะเป็นกรรม ถ้าไม่ไม่มีสติ รู้ทันเนี่ยมันก็เป็นกรรมแหละ กรรมคือการทำงานของมันพอทำงานแล้วมันเกิดความรู้สึกว่าเป็นเราเขาไปยินดียินร้ายในขณะที่ผัสสะ นั่นแหละมันก็เกิดกรรมขึ้นมา มันก็เกิดรักเกิดชังเกิดกรรมดีกรรมชั่วแล้วเอาแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นเด้ เห็นรูปงามก็เอาแล้วอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วทีนี้ เกิดความรู้สึกพอใจ ขึ้นมา พอเกิดรู้รู้สึกพอใจขึ้นมาก็เอาแล้ว อ่ามีราคะขึ้นมาแล้วนะเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นกรรมทั้งนั้น การที่จะมาตัดกรรมก็ตัดตรงผัสสะนี่แหละ ไม่ให้มันเกิดก็ไม่ให้มันเกิดตรงผัสสะนะไม่ให้มันเกิดความรู้สึกว่าเป็นเราเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านแสดงกับพระพาพาหิยะสั่งแต่ว่าเห็นสั่งแต่ว่าได้ยินสั่งแต่ว่าได้กลิ่นสั่งแต่ว่าได้ลิ้มรส เมื่อเธอไม่มีในโลกนี้ก็จะไม่มีในโลกหน้าและโลกต่อๆไปนะ จะเป็นอย่างนั้น ไม่รู้ มีแต่สักแต่ว่ามันกระทบกันเฉยๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรา เพียงแค่รับรู้ทางตาเพียงแค่รับรู้ทางหูรับรู้เข้าใจทางใจ รับรู้อยู่เข้าใจอยู่แต่ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นเราในขณะนั้น เห็นไหม นั่นกรรมมันก็ไม่เกิดเราพันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเฉทนังตัวตัณหาอุปาทานถ้าใครตัดตัณหาอุปาทานได้นั่นแหละคือตัดกรรม นั่นแหละคือตัดกรรม ตัดตัณหาอุปาทานในขณะที่มัน ในขณะที่มันผัสสะ นั่นแหละคือตัดกรรมนะโยมอย่าอย่า อย่าไปตัดกรรมแบบอย่างอื่นนะอันอื่นไม่ใช่ตัดกรรมนะตัดกรรมอย่างที่ว่าไม่ยึดมั่นในขณะที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส ละตัณหาในขณะที่ตาเห็นรูป จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส นะ ต้องต้องตัดกรรมอย่างนี้ ตัณหาอุปาทาน